เราได้รับข้อมูลชิ้นหนึ่งมาครับ เป็นข้อความสั้นๆ แค่ประโยคเดียว แต่เป็นประโยคที่อ่านจบแล้วต้องแบบต้องกลับไปอ่านซ้ำอีกรอบเลย
อืม
เพราะมันทั้งทรงพลังแล้วก็น่ากังวลมากๆในเวลาเดียวกัน ข้อความนั้นเขียนว่า กองทัพไทยทลายแก๊งอาชญากรรมปอยเปตการโจมตีภาคพื้นดินจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากการทิ้งระเบิดด้วยเครื่องบิน F-16 หรือไม่
โอ้โห
แค่นี้เลยครับ ประโยคเดียวจริง ๆ เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกมาวิเคราะห์กันหน่อยครับว่า ประโยคนี้มันกำลังทำงานกับเรายังไง มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังการเลือกใช้คำแบบนี้บ้าง
เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะนี่คือตัวอย่างชั้นดีของสิ่งที่เรียกว่าการวางกรอบข้อมูล หรือ framing เลยนะคะ คือการเลือกใช้คำแล้วก็โครงสร้างประโยค เพื่อชี้นำความคิดความรู้สึกของผู้รับสาร ให้ไปในทิศทางที่ต้องการ โดยที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ
การวางกรอบข้อมูลน่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มจากส่วนแรกของประโยคนี้กันเลยดีกว่า ที่บอกว่ากองทัพไทยทลายแก๊งอาชญากรรมปอยเปตแค่ฟังส่วนนี้ก็รู้สึกแล้วนะครับว่า นี่คือการประกาศข่าวที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นข้อเท็จจริงที่เสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว มันทำให้เรารู้สึกว่านี่คือเรื่องจริง
ใช่เลยค่ะ ส่วนแรกนี่คือการสร้างฐานความจริงหรือ factual anchor ให้กับเรื่องเล่าทั้งหมด แล้วการเลือกใช้คำแต่ละคำในส่วนนี้นี่ ถูกคิดมาอย่างดีเลยนะคะ ถ้าเราลองเจาะดูทีละคำ คำว่ากองทัพไทย
ครับ
มันยกระดับเหตุการณ์ขึ้นมาทันทีเลย นี่ไม่ใช่เรื่องของตำรวจท้องที่ หรือหน่วยงานเฉพาะกิจแล้วนะคะ
อืม
แต่นี่คือปฏิบัติการระดับชาติที่ใช้กำลังทหาร ซึ่งปกติแล้วกองทัพคือหน่วยงานสุดท้ายเลยนะ ที่จะถูกนำมาใช้แก้ปัญหาอาชญากรรม มันสื่อถึงภาวะที่ไม่ปกติ เป็นภาวะวิกฤตค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอเป็นคำว่ากองทัพปุ๊บ ภาพในหัวมันเปลี่ยนไปเลย จากแค่การปราบปรามอาชญากรรม
ใช่ค่ะ
แง่ของความรู้สึกครับ
โอ้โห ต่างกันมากเลยค่ะ คำว่าจับกุมเนี่ยคือการบังคับใช้กฎหมายตามปกติ แต่คำว่าทลายมันมีภาพของการทำลายล้าง การถอนรากถอนโคนอยู่ในนั้นเลย
อืม
มันสื่อว่าโครงสร้างของแก๊งนี้ได้พังพินาศลงไปแล้ว ไม่ใช่แค่การจับสมาชิกบางคน แต่เป็นการขจัดให้สิ้นซาก ซึ่งเป็นภาพที่รุนแรงแล้วก็เด็ดขาดกว่ามาก แล้วพอมาประกอบกับคำว่าแก๊งอาชญากรรม ที่เป็นคำกว้างๆ ไม่ได้ระบุว่าเป็นแก๊งอะไร
อ๋อ มันเลยเปิดช่องให้เราจินตนาการไปได้เองใช่ไหมครับว่ามันต้องเป็นแก๊งที่แบบเลวร้ายมากๆถึงขนาดที่กองทัพต้องใช้คำว่าทลาย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเปิดให้ผู้รับสารแต่ละคนเนี่ยนำเอาภาพของอาชญากรรมที่ตัวเองคิดว่าเลวร้ายที่สุด มาใส่ในช่องว่างนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นแก๊งค้ายาเสพติด แก๊งค้ามนุษย์ หรือเครือข่ายก่อการร้าย ซึ่งมันทำให้ข้อความนี้มันเชื่อมโยงกับความกลัวส่วนบุคคลได้ลึกขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับ keyword ตัวสุดท้ายค่ะ
คือคำว่า
ปอยเปตค่ะ
เพราะปอยเปตไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของประโยคส่วนแรกนี้เลย การระบุว่าสถานที่เกิดเหตุคือปอยเปตในประเทศกัมพูชา มันเปลี่ยนปฏิบัติการนี้จากเรื่องภายในประเทศ
ครับ
ให้กลายเป็นปฏิบัติการทางทหารข้ามพรมแดนทันที
โอ้โห
ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งเลยนะคะ ในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็หลักการเรื่องอธิปไตย แค่คำไม่กี่คำเอง กองทัพไทยทลาย ปอยเปตก็สร้างเรื่องราวของปฏิบัติการทางทหารข้ามชาติ ที่อาจจะมีนัยยะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้แล้ว
โห แค่ครึ่งประโยคแรกก็อัดแน่นไปด้วยการวางกรอบที่ทรงพลังขนาดนี้เลยนะครับ มันสร้างเวทีที่ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลย แต่ประโยคมันยังไม่จบแค่นั้น
ใช่ค่ะ
มันยังมีครึ่งหลังที่ผมว่ามันผ่าทุกอย่างไปอีกระดับเลย
เชิญเลยค่ะ ส่วนที่สองนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
คือจากการรายงานสิ่งที่เหมือนจะเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ประโยคก็เปลี่ยนเกียร์แบบกระทันหันเลย ไปสู่คำถามที่ว่า การโจมตีภาคพื้นดินจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากการทิ้งระเบิดด้วยเครื่องบิน F-16 หรือไม่
อืม
ความรู้สึกมันเปลี่ยนจากเรื่องในอดีต ไปสู่ความเป็นไปได้ที่น่ากลัวในอนาคตทันที
อืม
มันเป็นการกระโดดที่ไกลมากเลยนะครับ จากการทลายแก๊งไปสู่ F-16 กับการโจมตีภาคพื้นดิน
ใช่ค่ะ
นี่มันภาษาที่ใช้ในสงครามเต็มรูปแบบชัด
เป็นการยกระดับหรือ escalation ของเรื่องเล่าที่น่าทึ่งมากค่ะ จากปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมมันกลายเป็นภาพของความขัดแย้งที่ใหญ่โตขึ้นมาก สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมต้องใช้คำที่เฉพาะเจาะจงอย่าง F-16 ด้วย
ๆ นั่นสิครับ
ทำไมไม่ใช้คำกว้างๆว่าการโจมตีทางอากาศ
ผมก็สงสัยเหมือนกัน การระบุชื่อ F-16 มันให้อะไรที่มากกว่าหรอครับ
ให้มากกว่าเยอะเลยค่ะ คำว่าการโจมตีทางอากาศมันเป็นคำที่เป็นนามธรรม แต่ F-16 เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่รู้จัก เป็นภาพจำของเครื่องบินรบที่ทรงอานุภาพ
อ่า จริงด้วยครับ
การเอ่ยชื่อรุ่นที่เจาะจง มันทำให้ภาพในจินตนาการของผู้รับสารชัดเจนขึ้น สมจริงขึ้น แล้วก็น่ากลัวขึ้นด้วย เหมือนเราเห็นภาพเครื่องบินลำนั้นจริง ๆกำลังจะบินขึ้นไปปฏิบัติภารกิจเลยค่ะ
แล้วรูปแบบที่เป็นคำถามล่ะครับ มันทำงานยังไง ทำไมไม่บอกมาเลยตรงๆว่ามีแนวโน้มจะเกิด แต่กลับตั้งเป็นคำถามปลายเปิดแบบนี้
เพราะคำถามทรงพลังกว่าการกล่าวอ้างลอยๆ ค่ะ การกล่าวอ้างว่าจะมีการใช้ F-16 เนี่ย อาจจะถูกท้าทายได้ง่ายว่าเอาข้อมูลมาจากไหน
ครับ
แต่การตั้งคำถามว่าจะมีการใช้ F-16 หรือไม่ มันเป็นการโยนเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยและความกังวลลงไปในใจของผู้รับสารโดยตรง โดยที่ผู้ส่งสารไม่ต้องรับผิดชอบกับคำตอบเลย
โอ้โห
เป็นวิธีชี้นำที่แยบยลมาก เพราะมันกระตุ้นให้เราหาคำตอบด้วยตัวเองจากฐานข้อมูลที่เพิ่งถูกป้อนเข้ามาในครึ่งประโยคแรก และที่สำคัญคือ แหล่งข่าวไม่ได้บอกเลยนะคะว่าคำถามนี้มาจากไหน เป็นการวิเคราะห์ ข่าวลือ หรือข้อมูลวงใน ความคลุมเครือนี้เองที่ทำให้มันอันตรายค่ะ
พอมานั่งดูโครงสร้างแบบนี้แล้ว มันน่าทึ่งจริง ๆ ครับ เหมือนกับว่าส่วนแรกคือการก่อกองไฟให้ลุกโชน ด้วยคำที่ดูน่าเชื่อถือและรุนแรง
อืม ค่ะ
แล้วส่วนที่สองก็คือการสาดน้ำมันเข้าไปในกองไฟนั้น ด้วยคำถามที่ชี้นำและเต็มไปด้วยภาพที่น่ากลัว แต่ผมว่าสิ่งที่ประโยคนี้ไม่ได้พูดถึงอาจจะสำคัญพอๆกับสิ่งที่มันพูดออกมาเลยนะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ข้อมูลที่หายไปหรือ missing information ในกรอบข้อมูลนี้คือส่วนที่ทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้ คุณคิดว่ามีอะไรหายไปบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ รัฐบาลกัมพูชาหายไปไหน
นั่นสิคะ
ปฏิบัติการทางทหารข้ามแดนขนาดนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ได้รับการอนุมัติ หรือมีความร่วมมือจากประเทศเจ้าของพื้นที่
ใช่ค่ะ
แต่ในประโยคนี้ไม่มีการกล่าวถึงเลยแม้แต่น้อย มันทำให้ภาพที่ออกมาเหมือนกับว่ากองทัพไทยเข้าไปจัดการเองฝ่ายเดียว
ใช่เลยค่ะ นั่นคือช่องว่างที่ใหญ่ที่สุด การตัดรัฐบาลกัมพูชาออกจากเรื่องเล่าทำให้ปฏิบัติการนี้ดูเป็นการกระทำฝ่ายเดียวที่แข็งกร้าวและเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ามาก ยังมีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีการพูดถึงผู้บาดเจ็บ หรือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเลย ทุกอย่างมันลอยๆ เป็นแค่คำประกาศก้องออกมาเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะ และนั่นคือจุดประสงค์ของมัน ช่องว่างของข้อมูลเหล่านี้ เปรียบเสมือนผืนผ้าใบเปล่าๆ ที่ผู้ส่งสารเว้นไว้ให้เราวาดภาพต่อเติมเอาเอง จากความกลัวและอคติของเรา
ครับ
เมื่อเราได้ยินเรื่องราวที่น่ากลัวและไม่สมบูรณ์ เรามักจะเติมช่องว่างนั้นด้วยสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เป็นไปได้เสมอ และนี่คือหัวใจของเทคนิคการวางกรอบข้อมูลเลยค่ะ
เทคนิคแบบนี้มันคงไม่ได้มีแค่ในข่าวการทหารหรือความมั่นคงอย่างเดียวใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าเคยเห็นโครงสร้างคล้ายๆ กันนี้ในข่าวประเภทอื่นด้วย
แน่นอนค่ะ เทคนิคนี้ถูกใช้ในทุกวงการเลย เพราะมันได้ผลดีมาก ลองนึกถึงข่าวเศรษฐกิจดูสิคะ อาจจะมีพาดหัวข่าวที่เขียนว่า ธนาคารกลางประกาศคงอัตราดอกเบี้ย สัญญาณเตือนภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่มาถึงแล้วหรือไม่
โอ้โห โครงสร้างเดียวกันเป๊ะเลย
ใช่ไหมคะ
ส่วนแรกคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น คือธนาคารกลางคงอัตราดอกเบี้ย ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยคำถามชี้นำที่น่ากลัวคือ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่มาถึงแล้วหรือไม่ เพื่อเชื่อมโยงสองเรื่องนี้เข้าด้วยกัน ทั้งที่การคงดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้หมายความแบบนั้นเสมอไปก็ได้
เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมคะ มันคือการเอาข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้ มาเป็นตัวประกันเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ให้กับการคาดการณ์ที่น่าตื่นตระหนกซึ่งยังไม่เกิดขึ้นจริง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามหรือเรื่องเศรษฐกิจกลไกมันทำงานเหมือนกัน คือสร้างฐานความจริงที่มั่นคง แล้วยิงคำถามที่เต็มไปด้วยอารมณ์เพื่อชี้นำความคิดของผู้รับสารค่ะ
พอเราเข้าใจกลไกนี้แล้วมันก็เกิดคำถามสำคัญตามมาเลยครับว่า แล้วผลกระทบในโลกแห่งความเป็นจริงของการวางกรอบข้อมูลแบบนี้มันคืออะไร มันไม่ใช่แค่การเล่นคำในหน้าข่าว แต่มันอาจจะสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยใช่ไหมครับ
และความรู้สึกที่ไม่ดีต่อสาธารณชนของอีกฝ่ายได้
ครับ
มันบ่อนทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประเทศ
แล้วในประเทศเองเหรอครับ
นั่นคือระดับที่ 2 ค่ะ การสร้างความตื่นตระหนก หรือกระตุ้นความรู้สึกชาตินิยมในหมู่ประชาชน ข้อความแบบนี้สามารถทำให้คนรู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกโกรธแค้น หรือสนับสนุนการใช้ความรุนแรงโดยขาดข้อมูลที่รอบด้านได้ง่าย
อืม
และในทางกลับกัน มันก็สามารถทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อหน่วยงานของรัฐได้เช่นกัน หากข้อเท็จจริงที่ปรากฏออกมาในภายหลัง ไม่ได้รุนแรงเหมือนที่ถูกชี้นำไว้
ซึ่งนำไปสู่ผลกระทบระดับที่ 3 ที่ผมคิดว่าน่ากลัวที่สุดในระยะยาว
คือการบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของสื่อมวลชนโดยรวมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เมื่อคนเริ่มจับได้ว่าเรื่องราวกำลังถูกเล่า ไม่ใช่แค่ถูกรายงาน
อืม
พวกเขาก็จะเริ่มตั้งคำถามกับทุกอย่าง และอาจจะนำไปสู่ภาวะที่ไม่เชื่ออะไรเลย หรือเลือกที่จะเชื่อเฉพาะแหล่งข่าวที่นำเสนอเรื่องราวที่ถูกใจตัวเองเท่านั้น ซึ่งมันอันตรายต่อสังคมประชาธิปไตยอย่างมาก
ทั้งหมดนี้คือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้จากข้อความแค่ประโยคเดียวค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าการวางกรอบข้อมูลไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาศาสตร์ แต่เป็นเครื่องมือที่สามารถส่งผลกระทบต่อสังคม ความมั่นคง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่างมหาศาลเลย
พอเราได้เจาะลึกกันมาถึงขนาดนี้แล้ว มันเหมือนกับเราได้ถอดรหัสข้อความนี้ออกมาเลยนะครับ จากตอนแรกที่อ่านแล้วรู้สึกตื่นเต้นกังวลตกใจ
ค่ะ
ตอนนี้มันกลายเป็นความเข้าใจในโครงสร้างและกลไกที่อยู่เบื้องหลังแทน เราเห็นแล้วว่าประโยคเดียวนั้น ประกอบด้วยเรื่องเล่าสองส่วนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือส่วนที่เป็นฐานความจริง กับส่วนที่เป็นจรวดแห่งการคาดการณ์ที่ถูกยิงออกไปจากฐานนั้น
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ และหัวใจของมันก็คือ การทำให้เราเผลอรับเอาทั้งสองส่วนเข้ามาเป็นเรื่องเดียวกัน โดยไม่ทันได้ขีดเส้นแบ่ง ว่าส่วนหนึ่งคือสิ่งที่ถูกอ้างว่าเกิดขึ้นแล้ว และอีกส่วนคืออนาคตที่ถูกจินตนาการขึ้นมาอย่างน่าสะพรึงกลัว
ครับ ทักษะในการแยกแยะสองส่วนนี้ออกจากกัน คือทักษะการรู้เท่าทันสื่อที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ครับ
มันเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยนะครับ จากการเป็นแค่ผู้รับสารที่รอฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ไปสู่การเป็นผู้วิเคราะห์สารที่ตั้งคำถามว่าเรื่องราวกำลังถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร และเพื่ออะไร
และเมื่อเรามีมุมมองแบบนี้ เราก็จะสามารถท่องไปในมหาสมุทรข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้ได้อย่างปลอดภัย และมีสติมากขึ้น ไม่ถูกคลื่นอารมณ์ที่ถูกสร้างขึ้นซัดผ่าไปโดยง่าย
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะจบกันไป มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจให้ลองนำไปขบคิดกันต่อนะครับ ครั้งต่อไปที่เราอ่านข่าวหรือเห็นข้อความอะไรก็ตาม แล้วรู้สึกว่ามีอารมณ์บางอย่างพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว หรือความตื่นเต้น ลองหยุดสักนิดหนึ่งแล้วถอยออกมามองมันในฐานะ โครงสร้าง
แล้วลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นจากตัวเหตุการณ์เอง หรือมันเกิดจากวิธีการที่เรื่องราวนั้นถูกเล่าให้เราฟัง อะไรคือคำที่เป็นตัวจุดชนวน อะไรคือข้อมูลที่หายไป และใครกันที่ได้ประโยชน์จากการที่เรารู้สึกแบบนี้ การตั้งคำถามเหล่านี้อาจเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีในการป้องกันตัวเอง จากการถูกชี้นำในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารค่ะ